สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official แม่แว่นรังสิตอีกแล้ว ไอ้ที่แม่ที่เห็นบ่เนี่ย
แม่น เราเห็น
พี่น้อง คลิปแล้ว ผู้อยู่เบื้องหลังเราตลอดได้ยังไง
ถือ ถือ ถือ
เดี๋ยวผมสิเป็นจะไปหายด้า
ไปนำกัน
ไปนำกันตัว หาเด็กๆ เขาเนี่ยครับพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่การชัยของเราอีกแล้วพี่น้อง สุดยอดแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ย ต้องอันหนึ่งเขาไว้ ดูต้นซาด นี่ครับ พ่อครัวเขากำลังครับ
นี่คือลาบหมูค่ะ
เลิศ ขอบคุณแม่แว่นรังสิตเด้อ พอฮัด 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 เร็วเร็ว พอฮัด พอฮัด พอฮัด
พ่อบอ 20
พอ พอ พระเจ้าประมาณ 12 อ่ะ
อ้าว
เอามาถ่ายรูป พอฮัดเอายก ขอบคุณแม่แว่นรังสิต
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่แว่นรังสิต
อันหนึ่ง
แม่แว่น แม่แว่น แม่แว่นรังสิต ขอบคุณอวยพรเพิ่นนะ
ครับ แม่แว่นรังสิตครับ
ขอให้แม่แว่นสุขภาพแข็งแรง โอเค
ขอบคุณครับ
ไปบ้านนี้ นี่ครับพี่น้อง เต้าหยองไม่ต้องกินนะประสัน
ไปกินที่รถ
นะฮะ
ไปกินที่รถ
โอ้ย โพดพวกม่วงบักแตง
ไปเอารองเท้าที่รถด้วย เกิบบ่ใส่ไหม
ทีมงานเขาบ่ใส่กันหมดทุกคน
ใส่เกิบจักคนบ่ โอ้
ตีนเปิมเป็นบ่ ทีมงานเขาตีนเปิมเป็นบ่
สุดยอดเลย
เร็วได้ล่ะ เอาสู้ๆ สู้ๆ เอาให้กำลังใจกัน เร็วอยู่ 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 ทันอยู่ ชิว ฮะ
บ่าย 2 นี่กำลังเที่ยง
ให้โลด ให้ฮอด 4 โมงแลง อันให้เพิ่นนะ ให้แล้ว 4 โมงแลงนะ เพราะว่าพวกไฟพวกประดับประมาณชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงครับ จอประมาณก็ 6 โมง เว้าไหม พี่ อย่าเว้าดูพี่ <laughs> มีดอก เอามาขึ้นหลังเพื่อนอ่ะ เอาพี่น้องขอบคุณยายไลครับ ขอบคุณพี่กันชัยครับ ที่เป็นตัวโพสพี่น้องเลี้ยงที่งานอีกแล้ว สุดยอด เด้อ เอ็มสปอนเซอร์ให้กันเนี่ย เอามาให้กัน ขอบคุณแม่แว่นรังสิตเด้อครับ นี่ครับ ให้กำลังใจกันพี่น้อง พากันเร็วอยู่ดอกพี่น้องเลย นี่ครับพี่น้องให้ตั้งใจที่ไม่เที่ยวพี่น้อง ทีมงานตีนเปิมบ่ธรรมดานี่ เด็กๆสุนีพี่น้อง ถอดเกิบอย่างเดียวนี่พี่น้อง ทีมงานนี่ถอดเกิบพี่น้องสุดยอด นี่ ส่วนนั้นเนี่ยเก็บเวทีไป เอาก็ตั้งไปพี่น้อง ทีมงานตีนเปิมนะครับ ตีนเปิมเลยพี่น้อง ถอดเกิบอย่างเดียวทีมงานนี่ โอ้ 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 รถทัวร์เฮาก็เฮ็ดกินอยู่พี้พี่น้อง โอ้ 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 โอ้ย โตย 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 ไง บ่ถ่ายก็มา บ่เสียจังได๋ไง เอาพี่น้องครับ มื้อนี้อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show พี่น้องที่พุทธมณฑลอีสานเนาะ พี่น้องครับ เชียงใดกะลืมเลยพี่น้อง ไลฟ์สดให้ชมฟรีทั่วโลก งานฟรีพี่น้อง ปีที่ 2 แล้วครับ หวังว่าปีหน้าสิได้มาอีก ปีนี้ปีที่ 2 เพิ่นจ้างเฮาครับ 2 ปีซ้อนแล้ว พี่น้องเนาะ จังใดก็ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show พี่น้องเด้อ ตอนนี้ให้กำลังใจทีมเวทีกับพี่น้อง ขอบคุณแม่แว่นรังสิตเด้อที่สนับสนุนเอ็มร้อยให้ทีมงานเวทีนะพี่น้องเนาะ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อใหม่เนาะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องเนาะ เอ้า ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ